กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Cabal ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนายก่อนนะจ๊ะสำหรับในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำสูตร combo อัด damage ขั้นสุดในแต่ละอาชีพกันนะครับหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามานะว่าพี่อยากให้ทำสรุปให้หน่อยว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจังหวะการ burst จังหวะการใช้ skill ป้องกันหรือโจมตีต่างๆนานาเนี่ยใช้เป็นอะไรบ้างนะครับผมดังนั้นวันนี้เราจะมาทำให้ดูกันนะครับซึ่งในแต่ละอาชีพบางอาชีพก็จะใช้ bat สามบางอาชีพใช้ battle mode สองในกรณีที่อาชีพที่ใช้ bat สามนะครับเราก็จะมีสูตร combo เข้ามานั่นเองส่วนอาชีพที่ใช้ battle mode สองนะครับอันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากกันเลยนั่นเองนะครับผมและก่อนจะไปชมครับผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับผมกดไลค์ให้คนละไลค์เอาไว้ถึงสักห้าสิบไลค์ให้เป็นกำลังใจกับกรหน่อยละกันนะจะได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ Warrior นะครับผมสำหรับ Warrior สวมใส่หลักๆนะฮะอาวุธจะเป็นดาบ Demon Knight บวกแปด cri สามสิบแปด option เป็น cri สี่สิบแปด นั่นเองนะครับผมในส่วนของเสื้อเป็นเสื้อพารา แอม เจ็ด นะครับหัวเป็นหัว Arcadium rate แปด cri ยี่สิบ มือ Palladium แอม เจ็ด เอ ที เค เก้าสิบ และเท้า แอม เจ็ด นั่นเองนะครับส่วนประดับและสวมใส่อื่นๆจะเอามาจากตัว Blader นั่นเองนะครับผมแต่เข็มขัดจะขออนุญาตใช้เป็นแค่เข็มขัดสิบห้าพอนะจ๊ะอ่ะและ dungeon ที่เราจะ test ในวันนี้นะครับผมเราจะมา test กันที่ Manquinus Outpost นั่นเองนะครับซึ่งเราจะไม่ลงแบบธรรมดาลงแบบธรรมดาเนี่ยมันตีไม่มันพอเราจะ boost ห้าไปเลยนะครับนะฮะสำหรับ Warrior นะครับก็จะใช้เป็น Battle Mode สาม เป็นหลักเนาะสูตร combo ที่ใช้นะครับจะเป็น Explode Angle นะครับซึ่งก็คือ A B A A สองรอบแค่นี้พอนะครับผมเราจะไม่ใช้มากกว่านี้แล้วนั่นเองครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเอาไปลุยกันเลยละกันนะจ๊ะและลืมบอกยาที่ใช้ครับผมยาที่ใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นยา จี เอ็ม Level สอง นะครับ Holy Water Critical Strike นะครับ Evasion Potion Level สี่ แล้วก็ Evasion Potion Force Gem นั่นเองนะครับผมเราจะใช้ตามนี้เลยนะจ๊ะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว let's go เลยละกันนะครับ บูทห้าแดงแป๊ดเลยมึงเอ้ยมา แดงแบทมาออร่ามา B A เสร็จแล้วโฟกัสครับผมโฟกัสแดงต่อเลย นี่ เราจะ Panic Cry ก่อนแล้วโฟกัสนะครับผมแล้วก็ตามค่อยตามด้วยหน้าแดงอีกทีนะถ้าเรา Panic Cry ติดนะครับผม ถ้าเรา Panic Cry ติดเนี่ยเราจะมีตีฟรีเนี่ยได้ประมาณสิบวินาทีนะ แต่ด้วยท่าทางก็ประมาณนี้ตายห่าไปหลอกหนึ่ง <laughs> ลืมดูโทษทีเอาเหี้ยอะไรหลบอบหลบหลบก็ไม่มา อ่าไม่เป็นไร ระหว่างนี้ก็อายาหลบไปนะครับผม หรือถามว่าทำไมไม่ใช้ไลโน่นะครับผมไม่ใช้นะฮะระยะเวลาไม่พอนะครับผม เราใช้ยาหลบนำไปก่อนนะ เฮ้ยทำไมมันขึ้น break armor วะ อ๋อเป็น A B A A นี่หว่า กดผิดสูตรกดผิดสูตร นี่เราค่อยมาใช้ไลโน่ลากปิดท้าย อ่ะเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสูตรของ Warrior ของเรานะจ๊ะ มาต่ออาชีพที่สองครับผม Force Shielder สำหรับ Force Shielder นะครับผม Battle Mode ที่ใช้ก็จะใช้เป็น Battle Mode สาม เช่นกันนะครับ สูตรที่จะใช้นะครับผมจะใช้เป็นในส่วนของ A B A A และ B B A B นั่นเองนะครับผม แต่เราจะเอา B B A B นำก่อนนะฮะ B B A B A B A A แค่นี้พอนั่นเองนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สำหรับ Force Shielder นี่ก็จะดีหน่อยนะ ตรงที่ว่าอ่า skill ของนางเนี่ย มันจะมีความอึดมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมเวลาเราแท้งอะไรเงี้ยเราสบายกว่าเยอะนะ อันนี้เคลียร์ชุดไปก่อนรอบหนึ่งนะครับผม B B A B A B A A ชนโล่ครับผม กดฟอร์ทอน นี่แล้วก็อัดแดงเลย สังเกตว่าเมื่อเราใช้ชนโล่หรือก็คือตัว shield charge นะครับผม อีกฝ่ายเนี่ยจะติด suppression นะฮะทำให้เราตีฟรีอย่างที่เคยบอกไปตอน Warrior นั่นเองนะ บึ้มไปโอ้โห คือบอกเลยว่า Force Shielder นี่ชิวๆนะฮะ ถึงแม้ damage อาจจะไม่ splash เท่ากับ Warrior ก็ตามนะครับผม แต่ในเรื่อง defense ก็อย่างที่เห็นก็คือสบายกว่าเยอะนะ สบายกว่าเยอะนะครับ สบายกว่าเยอะเลย ส่วนในตัว buff ตัว guard break อันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผม เรียบร้อยครับผม เท่านี้นะครับผมสำหรับการ combo ของ Force Shielder ของเรานั่นเองนะจ๊ะ อ่ะต่อมาครับผมลูกรักของเรานะครับผม Gladiator นั่นเองนะจ๊ะสำหรับสูตร combo ของ Gladiator นะครับผมจะใช้เป็น เอ เอ บี เอ และ บี เอ เอ บี นั่นเองนะครับผมเราจะใช้สูตรนี้แล้วตามด้วยการ Fortal หนึ่ง Fortal สอง เสร็จแล้วลง Death และเปิดพร้อมกับเปิด Body Rush และ Furious แล้วทำการลง Fortal สาม หรือจะเอา Moon Strike เปิดก่อนแล้วค่อย combo ก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าไปกันเลยครับผม มา แปลงแบทก่อน เอาลาพร้อม บัฟคิ โอเค let's go แปดหมื่นเจ็ด damage ดุดันมาก เอาอยู่ไหมเดชิว โอ้เดชิวกันสบาย ไอ้เหี้ยสุดท้าย combo Extreme Rage พอบรึมไป เรียบร้อย อ่ะและนี่ก็เป็นสูตร combo ของ Gladiator นั่นเองนะจ๊ะดูมันเดิน ดูมันยืนสิ มองหน้าหาใครไม่รู้ อ่ะต่อมาเป็น Dark Mage นะครับผมสำหรับ Dark Mage นี้เราจะใช้เป็น Battle Mode สอง ดังนั้น combo มันจะไม่มีเนาะส่วน skill การใช้หลักๆก็จะมี Skin Weakness นะครับผมอันนี้จะลงแบบคล้ายๆกับ buff ตัว Hand Luck ของ Frost Blader เลยคือต้องเป็นมันต้องจ่ายเรื่อยๆนะครับข้อดีคือมันจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมลดค่าต้านทานคีสิบห้าเปอร์แล้วก็ลดค่าต้านทาน amp อีกเจ็ดเปอร์นั่นเองนะครับผมส่วน combo อื่นๆไม่มีอะไรมากกันเลยนะจ๊ะผมหากพร้อมแล้วไปกันเลยแล้วกันครับผม boost ห้ามา สักสอง gauge ไป มา เฮ้ยเชื่อ มาพร้อมครับผม แป๊บนึงนะออร่าอยู่ไหนวะออร่าสายฟ้า โอเค ไป buff ครับแล้วยิงเข้าไป อันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ combo แรงอย่างเดียวนะ แล้วก็ลืมไป buff ที่สำคัญคือ Leg Factor ครับผมอันนี้เป็น buff สำคัญอีกอันนึงเหมือนกันนะครับผม ไม่มีไม่ได้นะสำหรับ buff นี้นะครับ สำหรับ Dark Mage นี้ buff กันจะมีสองตัวนะจะมี Bone Chill นะครับผม Defense Posture แล้วก็ตัว Body Blast นะครับผมแต่หลักๆก็ไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่นะ และสุดท้ายเรียบร้อยครับผมก็เสร็จสมอารมณ์หมายไปสำหรับ Dark Mage นั่นเองครับผม แค่นี้เลยไม่มีอะไรมาก Dark Mage เล่นง่ายครับผมไม่มีอะไรมากเลยแค่นี้เลยครับผม อ่ะมาต่อกันที่ Frost Blader กันเลยนะครับสำหรับ Frost Blader นะครับผมเราจะใช้เป็น Battle Mode สามนะครับดังนั้นก็จะมี combo เข้ามาเอี่ยวเนาะ combo ของเขาที่ใช้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว Instinct Critical นะครับผม A B A A นะฮะแล้วก็ตามด้วย B A A B นั่นเองครับผมก็จะใช้เป็นสูตรนี้ในการเล่นนั่นเองนะฮะอ่ะไปพร้อมแล้วลุยโหลดครับผม อ๋อลืมไปก่อนจะเล่นนะครับผมเราทำการกดดาบก่อนนะฮะเราก็เปิด Fire Blade ก่อนเลยนี่ buff สำคัญ ไม่มีไม่ได้นะครับผม สำหรับ combo ของ Frost Blade นะครับผมก็จะมีตัวแฮรักเปิดก่อนนะครับ เมื่อแฮรักเปิดเสร็จแล้วนะครับผมก็ combo ไปสักพัก combo หนึ่ง สองเสร็จปุ๊บฟอร์ทอนฟอร์ทอนเสร็จปุ๊บตาลายเลยครับผม Field of Innovation นะครับผม Curse of Wither และปิดท้ายด้วย Art of Curse นั่นเอง และเปิดตามด้วย Element Discharge กับ Element Enchant เลยนั่นเองครับผมไปพร้อมแล้ว let's go นี่แค่นี้เลยฮะ แต่ที่ combo อะไรไปไม่ไม่รู้นะมั่วแล้วนะฮะตอนนี้นะ แหงรักหมดแหงรักหมดเติม เออชึบโอเค เรียบร้อยครับผมแค่นี้เลยนะสำหรับสูตร combo ของ Frost Blader นะครับสำหรับ Frost Blader เนี่ยอาจตอนมอนเดียวๆเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยว่าตอนเคลียร์มอนหมู่นี่คือฟริวๆนะ นี่อ๋อนี่นี่ต้องใช้เป็น B นี่เห็นไหมว่าจะตีกว้างมากนะครับผม นี่แค่นี้เลย อ่ะต่อมาครับผมเป็น Frost Archer นะครับสำหรับ Frost Archer นี้ก็วิธีเล่นแทบจะง่ายหรือเหมือนใช้คำว่าตระกูลเดียวกับตัว Dark Mage เลยนะครับผมก็คือใช้ Battle Mode สอง เป็นหลัก ดังนั้น combo Battle Mode สาม เราไม่มีนะครับ skill ที่นางใช้นะครับหลักๆก็จะมีในส่วนของ Curse of Wither นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น buff ลดการป้องกันเจาะเกราะซึ่งจะใช้ได้กับพวกตามพวกบอสอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ buff damage นางก็จะเป็น Up Snipping แล้วก็ตัว Sharp Instinct นั่นเองนะครับจะมี buff การสองตัวเป็น Quick Move กับ Wild Walk นั่นเองนะครับผมไอ้กับ Spirit Walk นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี buff heal ครับ buff heal ก็จะมี buff heal เดียวครับผม Greater Heal แล้วก็ตัว Vital Recovery นะครับผมก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับผมอาวุธและสวมใส่เนี่ยก็จะเป็น Draconium แล้วก็ Demon Knight นะครับในส่วนของอาวุธนะ หัวเป็นหัว Mithril คีสิบแปดครับผมบวกเจ็ดชุดเป็น Demon Knight เท้า Demon Knight แล้วก็มือ Palladium เอ็ม เจ็ด เอ ที เค เก้าสิบ นั่นเองนะครับผม อ่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ไหนว่าหาไม่เจอ สองมา นี่พ่อหนุ่มปืนโตต้องเรียกว่าแม่สาวปืนโตสินะ นี่ครับผมมาถึงใส่อย่างเดียวไม่ต้องอะไรผู้พันทำเพลงครับโอ้เจ็บอยู่นะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บก็เจ็บอยู่นะ โอ้เจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บโอ้เจ็บโอ้ย เอาสิเอาสิ เอาอยู่เปล่าเอาอยู่เปล่า โอ้โหเคเตอร์ฮิลเลย เอาไม่อยู่ครับวีวอล์กไป วีวอล์กนี้นะครับผมเมื่อเราเปิดใช้เราจะไม่สามารถตีได้เป็นเวลาห้าวินาทีนะครับผมและหลังจากนั้นก็ฮิวได้ปกติเลยโอ้เจ็บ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 ดูเหมือนว่าต้องเอายาหลบมาใช้ว่ะหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นหลบไม่พ้น เฮ้ย งานเข้า บางกว่าที่คิดว่ะ บางกว่าที่คิด ฮิวไม่อยู่นะฮะฮิวเอาไม่อยู่นะ เสียไปหนึ่งชุบว่ะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โอเคแล้วก็เรียบร้อยครับผมก็นี่ก็เป็นสูตรการใช้งานของ Force Archer นั่นเองนะจ๊ะ ต่อกันที่ Force Gunner ครับผมแม่สาวปืนโตของเรานะจ๊ะ Force Gunner ไม่มีอะไรมากเลยครับผมอ่า Battle Mode ที่ใช้จะใช้เป็น Battle Mode สาม เป็นหลักนั่นเองนะครับสูตรที่ใช้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ Device Tactic นะครับผมนั่นก็คือ A B A A นะครับผมและอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Internal Destruction นะครับ B B A B นะครับดังนั้นวิธีการใช้เราจะใช้ Internal ก่อนแล้วตามค่อยตามด้วย Divine นะครับก็จะเป็น B A A B A B A A นั่นเองนะครับผมก็อ่ะเรียงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม buff ป้องกัน Force Gunner นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสอง สาม buff ด้วยกันนะจะมี Reactive Tactical นะครับผมตามด้วย Adaptive Barrier แล้วก็สุดท้ายคือ Tactical Armor นะครับ Reactive เนี่ยอันนี้เรารู้จักกันในชื่อ buff หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะโดน damage เป็นล้านเป็นแสนเท่าไหร่ก็โดนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเป็นเวลา สิบแปด วินาทีไอ้เวลา สิบห้า วินาทีเนาะ Adaptive Barrier นะครับเป็น buff ดูดซับ damage นะครับสูงสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็กันเจาะเกราะอีก หนึ่งพัน แต้มนะ cooldown ไวที่สุดแล้วครับสำหรับ buff นี้นะส่วน Tactical Armor ครับผมเป็น buff ที่เพิ่มปริมาณการดูดเลือดนั่นเองนะครับผมเอาไว้ดูดเลือดเอาไว้ป้องกันหลักๆแค่นั้นเลยนะจ๊ะอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยละกันนะฮะ และสำหรับ Force Gunner จะมี buff พิเศษอีกหนึ่ง buff นะครับนั่นก็คือตัว Inspire นะครับเป็น buff พื้นฐานนะฮะคอยบวก Critical Damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันเจาะเกราะอีก ยี่สิบห้า หน่วยนะครับผม จริงๆไม่ต้อง buff หาอะไรก็ได้ครับผมยิงแม่งมาเลยนะฮะ เปิดร้อยแปดสิบแหมไม่ได้แหวกอัวหรอก ทีแรกว่าจะ combo แต่ไปไปมาๆขี้เกียจฮะมึงไม่ต้อง combo แล้วกันนะ นี่มาแซ่มาแซ่มาแซ่ เรียบร้อยครับผมแค่นี้เลยฮะสำหรับ Force Gunner ของเรานะครับสำหรับ Force Gunner นี้นะครับผมเป็น Battle สามของนานเนี่ยยิงหมูได้ดีนะอารมณ์เหมือนกับ Force Blader เลยนะครับคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าในเรื่องการ damage ในเรื่องของ damage เนี่ยมันจะดีกว่านั่นเองนะครับผม ต่อมา Wizard ครับผมโอ้โหสำหรับ Wizard นี่ก็อย่างที่รู้กันคือ Wizard damage ดุดันนะเรื่อง damage เนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับผมอ่าสำหรับ Wizard นี่ก็โดยอย่างที่รู้กันก็คือ damage เนี่ยมันก็ไม่หารอยู่แล้วอะเนาะมันจัดการอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับผมแต่จะง่ายแค่ไหนก็มาดูกันนะครับสำหรับวิธีการก็ไม่มีอะไรมากใช้คำว่าคือ Wizard ไม่มีอะไรมากแค่เรียกขั้นตอนอะไรไม่ได้เยอะมากนะครับผมคือไปถึงปุ๊บคืออัดใส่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 ได้เลยนะฮะแต่จะมีอยู่ buff หนึ่งครับผมที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือ buff Force Harness นั่นเองนะครับผม Force Harness จะบวกเลือดและ เอ็ม พี นะครับผมอีกสามร้อยห้าสิบห้าหน่วยนะฮะ Defense หกสิบ และ Damage Reduction อีก ยี่สิบ นั่นเองนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมยงเตรียมยาหน่อยแล้วกันมีลางสังหรณ์ว่าน่าจะต้องใช้ยานะอ่ะพร้อมแล้วก็ไปกันเลยละกันนะจ๊ะ สองสามสามแล้วกันไหม หวดอย่างเดียวฮะไม่มีอะไรมากเลย Wizard หวดอย่างเดียวครับเอะอะหวดหวดให้ยับ สองหนึ่งครับผมนี่ใส่ buff Weaken เลยลดดิลด damage ของอีกฝ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมโคตรดีนะ แต่ข้อเสียคือใช้ได้แค่สิบวิเท่านั้นนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผมอ่าแล้วนี่ก็เป็นสไตล์การเล่นของตัววิสานะเฮ้ยเพิ่งสังเกตหน้ากากของผู้ชายนี่มันคล้ายๆ Predator นะเออมีความแล้วก็มาถึงคราวของพี่ใหญ่อย่างเบลดเดอร์ของเรากันครับผมสำหรับเบลดเดอร์นะตอนนี้เราอยู่กันที่ดัน Devil Tower Part สองนั่นเองหรือดันกุญแจม่วงนั่นเองนะแถมไม่ได้ลงแบบธรรมดาครับผม boost ห้าไปเลยนะครับผมและเป้าหมายของเราครับอยู่นู่นครับผมอาจจะยังไม่เห็นนะนี่ครับผม Richard Hill Over Hatter คิลินโตนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไอ้เจ้านี่แรงสุดใจนะครับผมหลักการครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับเบดเดอร์นะครับเราจะใช้ไปทั้งหมดสองเป็นหลักในการซอยนะจ๊ะแล้วเราจะทำการไล่ buff Fatality Incense นะครับผมเมื่อเราเข้าไปชาร์จแล้วนะครับผมไล่ buff Field of Fear ทันทีแล้วตามด้วย Art of Finesse Doom Blade และ Instant Blade นั่นเองนะครับผมและจะอัดเพิ่มครับผมในส่วนของ Distant Liberation นะครับผมอ่า Retribution อะไรสักอย่างแล้วแหละเออช่างมันนะครับผมของ buff ปีกนั่นเองนะครับผม stat ที่ก่อนทำไว้นะสำหรับอันนี้ก็จะดูดเลือดเก้าสิบอ่าดูดเลือดสิบเก้าหน่วยนะครับฮิวเลือดห้าร้อยนะครับอ่า Accuracy สองร้อยสี่สิบแล้วก็ เอ ที เค หนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นก็เราจะตีไปสักพักนะครับผมตีไปสักพักเนี่ยระหว่างที่ตีก็เปิด Wing Protect ไปนะครับผมก็จะป้องกันการโจมตีได้ระดับหนึ่งหลังจาก Wing Protect หมดนะครับเราจะถึงเปิดเราถึงจะเปิด Intrusion นั่นเองนะฮะแล้วก็ค่อยปิดท้ายด้วยยาหลบเลเวลสี่นะครับผมสัตว์เลี้ยงที่ใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นในส่วนของน้องต่าย Maximum Level Rabbit นั่นเองนะครับอาจจะพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า อ่าครับผมอันนี้ต้องสลับแหวนนะฮะไม่สลับแหวนแตกแน่นอนครับผม แทงเข่าไปครับผมไล่ buff เปิด buff ปีครับผม โอ้แทบตายว่ะ มันโดนอะไรหนักขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย สังเกตว่าในที่ก่อนพูดเมื่อกี้นะครับไม่มีคำว่า Vampire Movement เลยนะครับไม่ใช่อะไรครับผมแวมไพร์แม่งเปิดไปแม่งก็ไม่ได้ช่วยหอยอะไรฮะผมมันดูดไม่ทันนะ ดังนั้นก็เอาไว้ก่อนเลยละกันนะครับผม แต่ในกรณีที่แบบเราพอยื้อ damage ได้นะครับผมก็จะใช้ Vampire Movement แทนยาหลบอะไรอย่างนี้นะครับผม หลักๆครับผมเราจะใช้ buff ตัวเองให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปใช้ buff อื่นแทนนะครับผมมันจะได้ไอ้นี่เขาเรียกอะไรล่ะมันจะได้ cooldown ไวกว่านั่นเองนะ สองวิหนึ่งวิครับผมกระต่ายทำงานแน่แค่นี้เลยครับผม ดูหน่อยก็ได้เดี๋ยวลองดูให้หน่อยอ่ะขอกดเวลดิกกันเหนียวไว้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่าเออมันดูดเป็นยังไงนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับผม คือถ้าไม่ได้โดนท่าใหญ่ก็ยังรอดไปแต่ถ้าโดนท่าใหญ่มาก็จุกนะครับผม ก็จะเรียบร้อยไปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการร่าย buff ของ Blader นั่นเองนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับการเรียง buff การจ่าย buff ในแต่ละขั้นตอนในแต่ละ step ของทุกอาชีพนะครับผมก็หากเพื่อนๆชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับกรด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันครั้งหน้าบ๊ายบายครับผม